สวัสดีค่ะ ญาญ่านะ นี่ทุกคนวันนี้ญาญ่ามาที่ม.บูรพาค่ะเขามีสอนอบรมเกี่ยวกับ การปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ วันนี้เราจะมาดูคร่าวๆนะคะ นี่ญาญ่าจะบอกให้เริ่มต้นนะคะ เขาก็จะเอาเมล็ดพันธุ์พืชเนี่ยค่ะ มาแช่ในน้ำแช่ในกระดาษทิชชู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะใส่อาบก็ได้ปิดฝาก็ได้ค่ะ ไว้สักวันสองวันนะคะ ให้เม็ดเขาเนี่ยมีการแตกตัว มีการแตกตัวเริ่มออกรากนิดๆนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เขาก็จะใช้เนี่ยค่ะ โดยอาฟองน้ำนี่นะคะ ฟองน้ำเนี่ยที่มีขายตามท้องตลาดค่ะ เอาไปจุ่มน้ำให้มันมีความชุ่มชื้นให้ชุ่มๆอะค่ะนะคะ แล้วก็มาใส่ในอย่างนี้นะคะ ใส่โดยการที่ว่าใส่เม็ดนึงค่ะต่อช่องนะทุกคน นี่ค่ะ คืออยู่อยู่อย่างนะแช่น้ำเนี่ยน้ำธรรมดานะคะ แช่น้ำเนี่ยเจ็ดวัน โดยที่ไม่ต้องยังไม่ต้องใส่แร่ธาตุอย่างอื่นเลยนะคะ คือเจ็ดวันจน ต้นกล้าเนี่ยสักเจ็ดวันเนี่ยเราก็เริ่มที่จะใส่แร่ธาตุละ แต่ยังให้บอกนะคะ ให้ปุ๋ยจะให้บอกว่าใส่ปุ๋ยอะไรบ้างนะคะ อันนี้ค่ะก็เริ่มใส่แร่ธาตุ เอ่อเลี้ยงต่อไปสิบสี่วันนะคะ จากวันนั้นเจ็ดวันแช่น้ำเปล่าๆใช่ไหมคะ แล้วก็พอเริ่มแตกมาขนาดนี้ละ ก็ถือว่าประมาณสิบสี่วัน พอสิบสี่วันปุ๊บเนี่ยก็เริ่มที่จะเอามา ใส่ในนี้ละค่ะ อ่าดูนะคะ ก็จะมาใส่เป็นกรวยนี้แทนนะคะ กรวยเนี่ยก็จะมีขายตามท้องตลาดนะคะ โดยการเอาเนี่ยเอากรวยใส่ในดึงออกมาทั้งทั้งชิ้นเลยค่ะ ทั้งฟองน้ำเนี่ยแล้วก็มีรากออกมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เอามาใส่ใน ในกระบะนี้นะคะ กระบะเนี่ยนะคะ กระบะเนี่ยน้ำเนี่ยเป็นน้ำที่ผสมปุ๋ยนะคะ มีทั้งปุ๋ยทั้งเอ่อบวกลบแล้วเอ่อแล้วเขาก็จะวัดค่าวัดค่าน้ำเนี่ยเนี่ยนี่นี่ปุ๋ยนะปุ๋ยบวกบวกลบนะคะ เขาจะวัดค่า พี เอช นะคะ อยู่ในเกณฑ์ประมาณห้า ห้าจุดสี่ ถึง หกจุดแปด นะคะ เนี่ยค่ะ นะ แล้วเขาก็จะใช้เครื่องเนี่ยเป็นตัววัด วัดค่าน้ำนะคะ อยู่ในเกณฑ์ ห้า ห้าจุดหก ถึง หกจุดสี่ นะคะ น้ำเนี่ย พอน้ำเนี่ยได้ที่ปุ๊บเนี่ยนะคะ น้ำเนี่ยคือถามว่าต้องเติมเติมครั้งแรกนะคะ เพราะนี่ระบบน้ำคือแช่ไม่ได้น้ำวนนะคะ แล้วก็พอน้ำได้ที่ปุ๊บเราก็ ตั้งไว้อย่างนี้เลย อยู่อย่างเงี้ยค่ะ สี่สิบ สี่สิบเจ็ด วันนะคะ อันนี้ต้นใบคะน้าเรียกคะน้านะคะ สี่สิบเจ็ด วันถึงสามารถเด็ดออกได้นะคะ หรืออาจจะดูที่ความเจริญเติบโตก็ได้ค่ะว่าโอเคเราพอใจเราพอใจขนาดนี้แล้วก็ ก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำเนี่ยถ้าเกิดว่ามันพร่องไปเราก็สามารถเติมน้ำเพิ่ม แล้วก็วัดค่าเหมือนเดิมให้ได้อยู่ค่าเฉลี่ย ห้าจุดสี่ ถึง หกจุดเจ็ด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ในเกณฑ์นี้เนี่ยค่ะการปลูก เอ่อส่วนมันจะมีผลิตภัณฑ์อยู่สองผลิตภัณฑ์นะ คือเป็นอย่างนี้นะคะ สองอย่าง บางคนเนี่ยเขาก็จะใส่แทนใส่ไปหลุมนี้แทน โดยที่ไม่ใช้ฟองน้ำ เพราะเขามองว่ามันสามารถที่จะเอาไป มันสามารถย่อยสลายได้ มันคือรักโลกรักโลกอะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรา เอ่อ ถ้าเกิดเราเป็นใช้เป็นฟองน้ำเนี่ยต้นทุนจะถูกนิดนึง แต่ว่าเวลาใช้ครั้งหนึ่งก็ทิ้งอะไรเงี้ยค่ะ มันไม่เกิดประโยชน์ เขาก็มองว่าอันนี้ตัวเนี้ยคือมันสามารถเอาผสมคู่กัน แล้วก็สามารถที่จะทิ้งได้เลย นะคะ แต่อันเนี้ยเราหาซื้อตามร้านค้าทั่วๆไปก็ได้ค่ะ มันจะมีทำเป็นร่องๆอย่างนี้ไว้แล้วอะค่ะ เนี่ย นะคะ เนี่ยค่ะ ก็โดยรวมก็คือการปลูกไฮโดรโปนิกเนี่ย ผักแต่ละผักแต่ละอย่างก็จะมีระยะเวลาไม่เท่ากัน เดี๋ยวญาญ่าจะถ่ายแผงให้ดูนะคะว่า เอ่อ น้ำแต่ละน้ำ เอ่อ ค่ากรดด่างยังไง และผักชนิดอะไรนะคะ นี่เห็นไหม คือวันนี้มา เอ่อ อาจารย์เขามาสอนคร่าวๆเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ ใบนี้ก็คือเป็นใบสามารถที่ไปหาซื้อตามท้องตลาดได้ค่ะ เขาก็จะบอกเลยว่าค่าวัดกรดด่างเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวญาญ่าจะถ่ายรูปแปลนมาให้ดูนะทุกคน นี่เห็นไหม ญาญ่าพูดเร็วไปไหมทุกคน <laughs> เพราะว่าอยู่ในห้องโรงเรือนเนี่ยเขาปรับ อืม อากาศวันนี้มาร้อนมากๆเลยค่ะเนี่ย แต่ญาญ่าอยากจะให้รู้ขั้นตอนเนาะ บางคนแบบว่า อ่า อยากจะเอาไปลองปลูกกินที่บ้านทานเองเนี่ยค่ะ ก็ได้นะคะ ก็ เนี่ย ใช้แบบนี้ค่ะนะคะ ญาญ่าก็เคยลองปลูกนะทุกคน มันก็ขึ้นดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าตอนนั้นญาญ่าไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ใส่ ไม่เข้าใจคือมันบาง บางต้นงาม บางต้นไม่งาม มันอยู่ที่ค่า ค่าเฉลี่ยของ ของค่า พี เอช ของปุ๋ยแต่ละอย่างอะค่ะนะคะ โอเคทุกคน ยังไงแล้วลองดูนะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยบอกนะ เดี๋ยวญาญ่าถ่ายรูปไปให้ดูนะคะ ค่ะ บ๊ายบาย